เจ้าฟ้ามาลินีนพดารา ผู้บุกเบิกแสงแห่งปัญญาของสตรีไทย ในยุคสมัยที่สังคมไทยกำลังก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ และก็บทบาทของสตรีเพศเนี่ยยังคงถูกจำกัดอยู่ในกรอบเดิมๆนะครับ หากว่ามีเจ้าฟ้าพระองค์หนึ่งครับ ที่ทรงถือกำเนิดขึ้นมา พร้อมกับวิสัยทัศน์ครับ อันเป็นดั่งแสงสว่างที่นำทางให้แก่การศึกษา และก็การยกระดับสถานะของสตรีไทยครับ ในยุคปฏิรูปอันสำคัญยิ่งนะครับ นี่คือเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ามาลินีนพดารา กรมขุนศรีสัชนาลัยสุประดิษฐ์ หรือเป็นที่รู้จักในพระนามลำลองว่าสมเด็จหญิงกลางครับ ทรงมีแนวคิดที่ก้าวหน้าและก็ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาประเทศชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการศึกษาครับ ซึ่งถือเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับ แต่แม้ว่าพระองค์เนี่ยจะไม่ได้ทรงมีบทบาททางการเมืองโดยตรงครับ ในฐานะผู้บริหารประเทศเนี่ย แต่พระกรณียกิจของพระองค์เนี่ยกลับส่งผลกระทบต่อการพัฒนาสังคมไทยในระยะยาวด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการศึกษา และก็ยกระดับบทบาทของสตรีไทยในยุคนั้นแหละครับ ซึ่งก็ถือเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิรูปประเทศในสมัยรัชกาลที่ 5 ครับ และก็ทรงเป็นผู้ที่จุดประกายให้เห็นถึงความสำคัญของการให้การศึกษาครับ และก็เป็นแบบอย่างในการพัฒนาศักยภาพของตนเองเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติอย่างแท้จริงครับ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวของพระประวัติของพระองค์ เจ้าหญิงผู้บุกเบิกแสงแห่งปัญญานี่แหละครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆ ช่องนี้ ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับ เพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆ นี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ ข้อมูลในวันนี้เนี่ยได้มาจากหลากหลายนะครับ ตั้งแต่เอกสารสำคัญในสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาตินะครับ และก็มีพระราชหัตถเลขาในรัชกาลที่ 5 นะครับ รวมไปถึงบทความและก็หนังสือวิชาการที่เกี่ยวข้องมากมายครับ โดยเฉพาะของคุณธนิตอยู่โพครับ คุณผู้ฟังครับ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ามาลินีนพดารา ทรงประสูติเมื่อวันเสาร์ที่ 31 กรกฎาคม 2428 ครับ ณ พระตำหนักในพระบรมมหาราชวังครับ ทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์ที่ 55 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ที่ประสูติแด่พระวิมาดาเธอ พระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ กรมพระสุทธาสินีนาถ ปิยมหาราชปดิวรดาครับ เมื่อแรกประสูติเนี่ยทรงมีพระนามว่าพระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้ามาลินีนพดาราครับ ทรงประสูติเป็นพระองค์เจ้านะครับ แต่ว่าต่อมาครับในปี 2431 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาพระราชโอรส และก็พระราชธิดาที่ประสูติแต่พระอัคคชายาเธอทั้งหมดเนี่ยขึ้นเป็นเจ้าฟ้าครับ ดังนั้นพระองค์ก็จึงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ามาลินีนพดาราครับ และก็ต่อมาในปี 2439 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็พระราชทานพระสุพรรณบัตรเฉลิมพระนามาภิไธยครับ แล้วก็สถาปนาพระองค์ขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ามาลินีนพดาราสิรินิภาพันนวดีครับ สมเด็จเจ้าฟ้าพระองค์นี้เนี่ยสมเด็จพระบรมชนกนาถเนี่ยตรัสเรียกว่าหญิงกลางนะครับ ดังนั้นชาววังก็จึงออกพระนามกันว่าสมเด็จหญิงกลางครับ พระองค์ได้รับการปลูกฝังคุณธรรมและก็จริยธรรม รวมไปถึงความรู้เบื้องต้นตามแบบฉบับราชสำนักในยุคนั้นนะครับ โดยทรงเรียนรู้วิชาการต่างๆ ทั้งภาษาไทย การอ่านการเขียน และก็การประพันธ์ รวมไปถึงภาษาอังกฤษครับ ซึ่งเป็นภาษาที่สำคัญในการติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังทรงเรียนรู้ความรู้รอบตัวจากครูผู้สอนพิเศษที่คัดสรรมาครับ เพื่อให้ทรงมีความรอบรู้และก็ทันสมัยอยู่เสมอครับ การศึกษาของพระองค์เนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แต่เพียงในตำรานะครับ แต่ยังทรงได้รับการปลูกฝังให้เป็นผู้มีโลกทัศน์กว้างไกลครับ ทรงสนพระทัยในข่าวสารบ้านเมืองและก็ต่างประเทศนะครับ รวมถึงทรงติดตามความก้าวหน้าทางวิทยาการ และก็สังคมตะวันตกอย่างสม่ำเสมอครับ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้แหละครับ ล้วนหล่อหลอมให้พระองค์เนี่ยทรงมีแนวคิดที่ก้าวหน้า และก็ตระหนักถึงความจำเป็นในการพัฒนาประเทศชาติครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการศึกษา ซึ่งก็ถือว่าเป็นรากฐานที่สำคัญมากๆของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในยุคที่กำลังมีการปฏิรูปบ้านเมืองครั้งใหญ่นั่นแหละครับ สมเด็จหญิงกลางเนี่ยทรงมีความสนิทสนมกับพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชรินทรครับ และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ ซึ่งก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ครับ ความผูกพันนี่เริ่มต้นมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ครับ คุณจุลดาภักดีภูมินทร์เนี่ยเขียนเอาไว้ในหนังสือสกุลไทยนะครับฉบับที่ 2630 ปีที่ 51 ครับในเดือนมีนาคม 2548 ครับ มีความอย่างนี้ครับบอกว่า สมเด็จหญิงกลางประสูติพ.ศ. 2428 เยาว์วัยกว่าสมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์นรินทรเทพยกุมารี ซึ่งประสูติ 2427 เพียงปีเดียว ก่อนเล่าถึงสมเด็จหญิงกลางน่าจะต้องเท้าความสักเล็กน้อยคือเมื่อพ.ศ. 2430 นั้นสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพระองค์ใหญ่ที่ประสูติแต่พระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีพระวรราชเทวี อันนี้เป็นพระยศของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีในรัชกาลที่ 6 ณ ขณะนั้นนะครับ สมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพระองค์ใหญ่เนี่ยได้ทรงพระประชวรสิ้นพระชนม์ครับ พระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีพระราชมารดาเนี่ยทรงพระโศกาอาลัยเป็นอันมากครับ ในเวลานั้นนะสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวีซึ่งก็เป็นพระยศในขณะนั้นของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษายิกาเจ้านะครับ ตอนนั้นพระองค์ทรงมีพระราชธิดาสองพระองค์แล้วครับก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ซึ่งประสูติในปี 2427 ครับและก็สมเด็จเจ้าฟ้าศิราภรณ์โสภณซึ่งประสูติในปี 2431 นะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาก็ทรงพระเมตตาในพระเจ้าน้องนางเธอก็คือเมตตาน้องสาวนะครับก็ได้พระราชทานสมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ให้เป็นพระราชธิดาเปรียบเสมือนพระราชธิดาที่ประสูติแต่พระครรภ์ของสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีพระของพระองค์เองเลยนะครับ นั่นก็ทำให้สมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์เนี่ยก็ได้เสด็จไปประทับกับสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีพระราชเทวีเลยครับและก็ตรัสเรียกสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีว่าสมเด็จแม่ครับในขณะที่ทรงตรัสเรียกสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระราชมารดาแท้ๆเนี่ยว่าสมเด็จป้าครับ ตอนนั้นชาววังก็พากันออกพระนามว่าทูลกระหม่อมฟ้าหญิงครับ ด้วยในราชสำนักตอนนั้นเนี่ยมีทูลกระหม่อมหญิงอยู่แล้วนะครับก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าสุทธาทิพยรัตน์สุขุมขติยกัลยาวดีครับซึ่งชาววังเนี่ยออกพระนามว่าทูลกระหม่อมหญิงครับ และครั้นเวลาต่อมาครับสมเด็จหญิงน้อยก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้านิพานพดล ประสูติเมื่อ 2431 ครับ สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีพระวรราชเทวีเนี่ยก็จึงออกปากขอสมเด็จหญิงกลางครับก็คือเจ้าฟ้ามาลินีนพดาราพระองค์นี้ล่ะจากพระอัคคชายาเธอพระวิมาดาเธอครับ เมื่อสมเด็จหญิงกลางเนี่ยทรงมีพระชันษาประมาณสัก 5-6 พรรษาครับ นั้นก็ทำให้ทูลกระหม่อมฟ้าหญิงคือสมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์และก็สมเด็จหญิงกลางก็คือเจ้าฟ้ามาลินีนพดาราเนี่ยจึงทรงเล่นหัวสนิทสนมกันมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์นะครับ และก็ทำให้พลอยสนิทสนมด้วยกับสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธครับ จนกระทั่งทรงพระเจริญวัยเป็นผู้ใหญ่ครับ กระทั่งเมื่อสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธได้ขึ้นครองราชย์แล้วก็ยังทรงสนิทสนมกันนะครับ สมเด็จหญิงกลางคือเจ้าฟ้ามาลินีนพดารา และก็สมเด็จหญิงน้อยคือเจ้าฟ้านิพานพดลเนี่ย เป็นพระราชธิดาที่เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนพ่อครับ เช่นเดียวกับพระราชโอรสเล็กๆสองพระองค์ครับ เรื่องนี้เนี่ยปรากฏในพระราชหัตถเลขาของรัชกาลที่ 5 นะครับ ที่พระราชทานแด่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ตั้งแต่ยังทรงพระยศเป็นกรมหลวงครับ ตอนนั้นเมื่อยังเสด็จอยู่ในยุโรปเนี่ยรัชกาลที่5เนี่ยทรงบอกว่าบางวันนั่งซึมๆคิดถึงลูกหญิงกลางและหญิงน้อย จนในรอนรอนเพราะเคยนั่งพูดกันอยู่เป็นนิดมากกว่าเจ้าจอม ก็เรียกว่าทรงเป็นเพื่อนพ่อจริงๆอย่างที่รัชกาลที่ 5 ท่านออกปากนะครับ พระองค์เนี่ยทรงได้รับการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมและก็ความรู้เบื้องต้นตามแบบราชสำนักนะครับ การศึกษาของพระองค์เนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในตำราครับ ทรงได้รับการปลูกฝังให้เป็นผู้มีโลกทัศน์กว้างไกลครับ ทรงสนพระทัยในโลกกว้างเสมอครับ หม่อมราชวงศ์จำรัสศรีสนิทวงศ์ครับ ซึ่งเป็นข้าหลวงในพระอัคชายาเธอ ก็คือพระวิมาดาเธอนะครับ เล่าให้ข้าหลวงรุ่นหลังๆฟังว่าสมเด็จหญิงกลางเนี่ยเคยเล่าประทานนะครับว่าเมื่อยังทรงพระเยาว์เนี่ยพระองค์และสมเด็จเจ้าฟ้าเล็กๆเนี่ยไม่โปรดที่จะบรรทมกลางวันครับ ก็คือไม่ชอบนอนกลางวันครับ เมื่อถึงเวลาบรรทมเนี่ย สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีเนี่ยก็จะโปรดให้สมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ ซึ่งต่อมาคือรัชกาลที่6เนี่ยเสด็จเข้าไปดูว่าน้องๆเนี่ยบรรทมหลับกันหรือยังครับ สมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธเนี่ยก็เสด็จเข้าไปทอดพระเนตรครับ ทรงเห็นว่ายังไม่หลับกันนะครับ ก็เลยรับสั่งกับน้องๆเนี่ยว่าหลับตาเสียสิ จะได้ไปทูลสมเด็จแม่ว่าหลับแล้ว แม้ว่าสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ามาลินีนพดาราเนี่ยพระองค์จะไม่ได้มีบทบาททางการเมืองโดยตรงในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของการบริหารประเทศนะครับ แต่ว่าพระกรณียกิจของพระองค์เนี่ยส่งผลกระทบต่อการพัฒนาสังคมไทยในระยะยาวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการศึกษา และก็การยกระดับบทบาทของสตรีไทยในยุคนั้นครับ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิรูปประเทศในสมัยรัชกาลที่ 5 ครับ พระกรณียกิจที่โดดเด่นที่สุดของพระองค์เนี่ยคือการเป็นผู้ริเริ่ม และก็ผู้อุปถัมภ์การจัดตั้งโรงเรียนสตรีครับ ทรงตระหนักถึงความสำคัญของการให้การศึกษาแก่สตรีนะครับ ซึ่งในยุคนั้นยังไม่ได้รับการส่งเสริมเท่าที่ควรครับ สตรีส่วนใหญ่เนี่ยยังคงถูกจำกัดบทบาทอยู่ในบ้านเรือนและก็งานภายในครอบครัวนะครับ พระองค์ได้ทรงเห็นว่าการที่สตรีมีความรู้ความสามารถเนี่ยจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเอง ครอบครัว และก็สังคมโดยรวมได้ครับ พระองค์ทรงให้ความสนพระทัยนะครับ และก็ทรงให้การอุปถัมภ์โรงเรียนสตรีวังหลังครับ ซึ่งต่อมาคือโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยนะครับ ทรงให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องครับ โดยที่โรงเรียนแห่งนี้ได้ถูกจัดตั้งขึ้นโดยคณะมิชชันนารีอเมริกันเพรสไบทีเรียนในปี 2418 นะครับ พระองค์เนี่ยทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของโรงเรียนแห่งนี้แหละครับ และก็ทรงบริจาคทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนครับ และก็ทรงติดตามความก้าวหน้าทางการศึกษาของนักเรียนอย่างใกล้ชิดทีเดียวครับ บทบาทของพระองค์เนี่ยไม่เพียงแต่เป็นการสนับสนุนทางการเงินนะครับ แต่ยังเป็นการสร้างขวัญและก็กำลังใจครับ และก็เป็นแบบอย่างให้กับสังคม ได้เห็นถึงความสำคัญของการศึกษาของสตรีครับ ซึ่งก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการเปลี่ยนแปลงทัศนคติของสังคมในวงกว้างนะครับ สมเด็จหญิงกลางเนี่ยทรงเป็นผู้ที่มีความรู้อย่างกว้างขวางและก็ลึกซึ้งครับ โดยเฉพาะในด้านภาษาต่างประเทศครับ พระองค์ทรงเป็นผู้ที่สนับสนุนให้มีการแปลตำราและก็วรรณกรรมต่างประเทศเป็นภาษาไทยนะครับ เพื่อให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยได้เข้าถึงองค์ความรู้ใหม่ๆ จากโลกภายนอกครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งครับ ในช่วงที่สยามเนี่ยกำลังก้าวสู่ความเป็นสมัยใหม่ครับ การที่พระองค์เนี่ยทรงให้ความสำคัญกับการแปล และก็เผยแพร่ความรู้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของพระองค์ที่ค่อนข้างจะไกลทีเดียวนะครับ ในการพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวทันอารยประเทศครับ พระองค์ยังทรงมีพระปรีชาสามารถในการศึกษาด้วยพระองค์เองด้วยนะครับ ทรงใฝ่รู้และก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆเสมอครับ ซึ่งก็เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เจ้านายและก็ข้าราชบริพารในยุคนั้นครับ ที่มักจะศึกษาตามแบบแผนเดิมๆครับ การที่พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ใฝ่หาความรู้ และก็ส่งเสริมการศึกษาเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพของคนไทยนะครับ ให้มีความรู้และก็ความสามารถทัดเทียมกับอารยชนนะครับ และนอกจากนี้ครับในปี 2454 ทรงร่วมกับสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้านิพานพดล วิมลประภาวดีครับ บริจาคทุนทรัพย์ สร้างเครื่องใช้สำหรับตึกเยาวมานอุทิศ และก็ตึกปิยราชบพิตรปดิวรัดาครับ ในโรงเรียนเทพศิรินทร์ ซึ่งก็แสดงถึงความเอาพระทัยใส่ในการส่งเสริมการศึกษาสำหรับเยาวชนอย่างต่อเนื่องนะครับ ปัจจุบันเนี่ยอาคารทั้งสองหลังนี่ถูกรื้อไปแล้วนะครับ และก็สร้างอาคารเรียน 6 ชั้นขึ้นมาแทนครับ ใช้ชื่อว่าตึกเยาวมานอุทิศ ปิยราชบพิตรปดิวรัดา ตามชื่อของสองหลังเดิมมารวมกันครับ นอกเหนือจากการส่งเสริมการศึกษาเนี่ยพระองค์เนี่ยมีบทบาทสำคัญในการยกระดับสถานะและบทบาทของสตรีไทยในสังคมครับ ทรงสนับสนุนให้สตรีไทยเนี่ยกล้าที่จะออกมาแสดงศักยภาพครับไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพนอกบ้านนะครับการมีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณะหรือว่าการแสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆครับ ซึ่งเป็นการท้าทายกรอบความคิดเดิมๆที่จำกัดบทบาทสตรีไว้แต่ในบ้านเรือนนะครับ ทรงเป็นแบบอย่างให้สตรีไทยเห็นว่าพวกเขาเนี่ยก็สามารถมีความรู้ความสามารถและก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศชาติได้เช่นเดียวกับบุรุษครับ ด้วยพระปรีชาสามารถและก็พระสติปัญญารวมถึงพระประสบการณ์ที่ทรงสั่งสมมาครับ พระองค์ก็เลยทรงเป็นที่พึ่งและก็เป็นที่ปรึกษาแก่พระอนุชาและก็พระขนิษฐาครับรวมถึงเจ้านายรุ่นหลังๆหลายพระองค์ครับโดยเฉพาะในด้านการศึกษาการดำเนินชีวิตและก็การแก้ไขปัญหาต่างๆครับ พระองค์ทรงให้คำแนะนำด้วยความเมตตาและก็พระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลล่ะครับซึ่งก็มีส่วนช่วยให้เจ้านายรุ่นหลังๆเนี่ยหลายพระองค์เติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพและก็มีบทบาทสำคัญในการบริหารราชการแผ่นดินในเวลาต่อมาครับ ว่ากันง่ายๆก็คือท่านทรงเป็นพี่สาวที่คอยสอนน้องๆที่ต้องการประสบการณ์ในการบริหารบ้านเมืองแหละนะครับ สมเด็จเจ้าฟ้ามาลินีนพดาราสิรินิภาพันนวดีเนี่ยทรงประชวรโดยพระโรคพระปัปผาสะมานานครับเรียกว่าท่านมีโรคประจำตัวคือโรคปอดนะครับและต่อมาเนี่ยทรงประชวรด้วยโรคพระวกะหรือว่าโรคไตครับ พระกาลเนี่ยทรุดลงครับ และก็ทรงสิ้นพระชนม์ลงเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2467 ที่วังสวนสุนันทานะครับครั้งที่มีพระสิริชันษาได้เพียงแค่ 39 ปีครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับเสด็จพระราชดำเนินในการพระราชทานน้ำหลวงสงพระศพที่วังสวนสุนันทาครับ เจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระศพลงสู่พระโกศลองในครับแล้วก็ประกอบพระโกศกุดันใหญ่ รวมถึงอัญเชิญพระศพจากวังสวนสุนันทามาประดิษฐานที่พระที่นั่งอภิเษกดุสิตภายในพระราชวังดุสิตนะครับ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าฟ้าต่างกรมฝ่ายในครับมีพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้ามาลินีนพดาราสิรินิภาพันนวดีกรมขุนศรีสัชนาลัยสุรกัญญาครับ หม่อมราชวงศ์พาดภูนศรีชมพูนุชครับซึ่งเป็นข้าหลวงคนสนิทในสมเด็จหญิงกลางเนี่ยได้เล่าเอาไว้ในหนังสือสวนสุนันทา50 ปีว่าอย่างนี้ครับบอกว่า เด็ดกลางท่านจึงทรงสนิทสนมและเป็นเพื่อนเล่นกับสมเด็จพระมงกุฎเกล้ามาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ เมื่อเด็ดกลางของดิฉันสิ้นพระชน สมเด็จพระมงกุฎเกล้าเสด็จมาเยี่ยมในวาระสุดท้าย และประคองโกศพระศพลงจากตำหนักด้วยพระองค์เอง พระศพเด็ดกลางได้รับพระเกียรติตั้งที่พระที่นั่งอภิเษกดุสิตและเสด็จประทับรถพระที่นั่งจากพระที่นั่งอัมพร ทรงไม่ใช้คนขับมีมหาดเล็กช่วยกันเข็นรถพระที่นั่งมาทุกวันเพราะอยู่ใกล้กัน ดิฉันจำได้ติดตาเพราะดิฉันได้ตามเสด็จท่านป้าอันนี้หมายถึงพระวิมาดาเธอนะครับและก็เด็ดน้อยก็คือสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนอู่ทองครับ ไปเฝ้าพระศพเด็ดกลางทุกวัน มีการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพของเจ้าฟ้ามาลินีนพดาราเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2468 ที่พระเมรุท้องสนามหลวงนะครับ เจ้าฟ้ามาลินีนพดาราเนี่ยพระองค์ทรงเป็นหนึ่งในพระราชธิดาในรัชกาลที่ 5 ที่จะว่าไปเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักในวงกว้างเท่ากับพระราชธิดาพระองค์อื่นๆนะครับที่มีบทบาททางการเมืองหรือว่ามีตำแหน่งสำคัญครับ แต่ว่าคุณูปการของพระองค์ต่อการศึกษาและก็การพัฒนาสตรีเนี่ยได้จุดประกายให้เห็นถึงความสำคัญของการให้การศึกษาแก่สตรีครับ และก็เป็นแบบอย่างอันงดงามครับในการพัฒนาศักยภาพของตนเองเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติครับ การจากไปของพระองค์เมื่อพระชนมายุเพียงแค่ 39 ปีเนี่ยทิ้งไว้ซึ่งความอาลัยนะครับ แต่ว่าแนวคิดและก็ผลงานของพระองค์เนี่ยยังคงส่องสว่างให้กับแนวทางของสตรีไทยมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ชื่อของสมเด็จหญิงกลางเนี่ยก็จึงควรที่จะได้รับการจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ไทยในฐานะผู้บุกเบิกและผู้สนับสนุนการศึกษาสำหรับสตรีอย่างแท้จริงตลอดไปครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายในผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอนผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับผมปิงปองสวัสดีครับ